โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยเลยนะครับผม ก็อยู่กับผม LAKBIE GAMING นะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับ gtasa san online บนเซิร์ฟ Iron Man Sing นะครับนะโอเคและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาแบบ เรียกว่าผมจะพาท่านผู้ชมนะไปดูที่แบบ สถานที่ท่องเที่ยวไว้เที่ยวกับแฟนนะไว้เที่ยวกับเพื่อนๆนะเอาแบบไว้ออกทริปกับเพื่อนๆอะไรอย่างนี้นะครับผมและคลิปนี้นะครับผมจะเอา GTR นะครับผมนะเราจะเอา GTR ไปแบบ ไปขับไปเที่ยวนะคนดูนะโอเคก่อนที่เราจะไปดูนะผมขออนุญาตจกปูนนิดหน่อยก่อนนะครับคนดูเผื่อตำรวจอยู่เราจะได้จกปูนได้นะครับโอเค นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตจกปูนแป๊บนะเผื่อจกได้นะคนดูนะ นี่เผื่อจกได้นะเผื่อนะคนดู ผมว่าน่าจะจกไม่ได้หรอกเพราะว่าตำรวจน่าจะไม่มีนะคนดูนะ โอเคเดี๋ยวเราลองจกกันดูนะ จริงด้วยทุกคนจกไม่ได้นะคนดูนะโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราว่าไปที่ถนนบางแสนเลยแล้วกันนะครับคนดูโอเคนะครับคนดูจุดที่เราจะไปเที่ยวนี่ก็คือนะครับคนดูก็จะเป็นแบบน้ำตกนะครับผมน้ำตกโคตรสวยสำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวนะมีคนอยู่ด้วยนี่นะครับคนดูตามที่ผมมาร์กเลยนะครับคนดูโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขับรถไปที่ ตรงนั้นกันเลยนะครับผมจะไม่ตัดคลิปนะ ผมจะขับให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยแต่ว่าผมจะเร่งความเร็วคลิปเอาละกันนะครับผมเดี๋ยว เราไปเจอกันตรงที่น้ำตกกันเลยนะครับผม โอเคนะครับผมคนดูตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง จุดทางเข้าน้ำตกแล้วนะครับคนดูนี่นะครับให้เราเลี้ยวไปตรงใต้สะพานเลยนะครับผมคนดู เราเลี้ยวไปเลยนะครับผม คือแบบเขาทำทางไว้ด้วยอันนี้ มีคนมาเที่ยวเหมือนกันนะครับคนดูนี่อันนี้คือแบบผมไม่รู้นะคือ ก็แบบมาบังเอิญเจอกันนะท่านผู้ชมนะ เขาก็น่าจะมาเที่ยวเหมือนกันแหละนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับท่านผู้ชม ขาวๆที่เป็นหินแบบน้ำตกนะอันนั้นคือน้ำตกนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขี่ขึ้นตรงนี้รถใครวะ โอเคนะครับผมเรามาถึง น้ำตกแล้วนะครับผมดูนี่เราขี่ลงมาเลยนะครับ แต่ นี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบ จุดแบบเอาไว้ นั่งเล่นนั่งชมวิวแบบชิลๆนะครับผมมาดูเดี๋ยวผมจะขี่ลงไป ผมจะขี่ไปใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม เอาอ๋อท่านผู้ชมมันเป็นน้ำนะครับ มันสีกลมกลืนกับพื้นนะระวังด้วยนะมันคือน้ำนะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยไหมครับคนดูเป็นไงครับเดี๋ยวเราไปดูมุมนู้นดีกว่านะครับผม โอเคนะครับผมคนดูนี่เห็นไหมมันจะเป็นน้ำตกนะคนดูนะ นี่สวยนะเอาไว้แบบสำหรับมาเที่ยวกับเพื่อนๆแฟนๆเอามาเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าแฟนนะครับผมโอเคนะครับผมใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปก็ด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปดูจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับเอาหัวหายโอ้ไม่เป็นไรนะครับผมดูEP หน้าผมจะพาไปดูแบบจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งนะครับผมสวยเหมือนกันนะมันจะเป็นจุดท่องเที่ยวนะคนดูนะโอเคครับแล้วเราเจอกันคลิปหน้าครับผม